สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาเคาะกาแลนกันนะครับเราก็เลยต้องจัดเซตนะครับเป็นเซตตีเหยื่อเบาตัวรอกนะครับเป็นอบูกาเซียรีโวเตต้า เอ แอล เอ็กซ์ พันนะครับส่วนคันนะครับเป็นของ Steamwork ห้าสี่สอง ยู แอล เอส นะครับ ไปครับ
กาแลนนะครับ กาแลนเนี่ยเป็นเหยื่อที่มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะครับที่เราเจอเจอกันตามร้านทั่วไปเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณตัวละหนึ่งกรัมเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะตีเหยื่อหนึ่งกรัมให้ออกได้เนี่ยนอกจากจะใช้น้ำหนักจากหัวจิกจากตะกั่วแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องอาศัย ชุดรอก ขนาดสายแล้วก็เวทคันที่มันเข้ากันด้วยนะครับมันถึงจะตีเหยื่อได้ไกลได้ระยะทางได้ตามจุดที่เราต้องการ ส่วนมากเนี่ยเขาจะเลือกใช้คัน ยู แอล นะครับเพราะว่าเซนส์เนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนเวลาปลามาโดนเนี่ยจะสัมผัสได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้คันเวทสูงตีไม่ได้นะครับคือคันเวทสูงเนี่ยสามารถตีเหยื่อออกได้เพียงแต่ว่าเซนส์เนี่ยอาจจะรับรู้ช้าหน่อยเนื่องจากคันเนี่ยแข็งถูกไหมครับแต่ว่ามันก็ต้องดูด้วยว่าเราตกปลาอะไรนะครับอย่างเช่นตกปลาช่อนปลากระพงเนี่ยถ้าใช้เวทที่สูงกว่าก็จะช่วยให้วัดได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่รอกเนี่ยต้องเป็นรอกที่มีรอบต่ำนะประมาณรอบห้าเนี่ยกำลังดีครับ เพราะว่าเวลาที่เราเดินหนอนเดินอะไรเงี้ยเดินรอบช้ากว่าเนี่ยมันก็จะอยู่ในน้ำได้นานกว่าครับ
ลักษณะของกาแลนนะครับโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะหัวโตหางลีบนะครับ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มันจะเป็นของ พี เอส Group นะครับเป็นตัว Lure Master Baby กับตัว Lure Master Swimmer นะครับยาว ห้าสิบห้ามิลลิเมตรครับหนักหนึ่งกรัมเป็นแบบจมนะครับ
การเคาะกาแลนนี่ทำได้หลากหลายวิธีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยตกแล้วกรอกลับเลยหรือว่าการเคาะรัวๆแต่ที่ผมใช้ประจำเนี่ยจะเป็นการเคาะแบบ Live Action นะครับ จะเป็นการกระดกคันสลับช้าเร็วนะครับไล่เก็บสายเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อเรียกความสนใจจากปลานะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูการสร้าง action ให้กับเหยื่อกาแลนของเรานะครับขั้นแรกเนี่ยคือประกอบเหยื่อก่อนประกอบหัว jig เข้ากับตัวเหยื่อให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็โยนเหยื่อครับผม ปล่อยเหยื่อตกน้ำนะครับกระดกขึ้นเพื่อให้เหยื่อเนี่ยลอยขึ้นสู่ผิวน้ำแล้วเราก็ปล่อยตกแล้วเราก็กระดกอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการสร้าง action ให้กับตัวเหยื่อนะครับยิ่งเรากระดกช้ากระดกเร็วสลับกันเนี่ยยิ่งทำให้ปลาเนี่ยสนใจแล้วมันจะดูเหมือนปลาเหมือนสิ่งมีชีวิตจริงมากขึ้นครับผม แล้วก็ค่อยๆกรอเก็บสายกลับมาเรื่อยๆนะครับยกกระดกยกกระดกปล่อยตกยกปล่อยตกอยู่อย่างเงี้ยครับสลับไปเรื่อยๆครับผม ระหว่างที่เรากำลังสร้าง action ให้กับเหยื่อเนี่ยเราต้องคอยจับ sense ดูด้วยนะครับว่ามีปลาเนี่ยเข้ามากัดหรือยังนะครับ วิธีการเกี่ยวเหยื่อกาแลนนะครับโหอันนี้สำคัญค่อนข้างมากเลยเราจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลามันอยู่ตรงนี้แหละครับ เกสรเบ็ดเนี่ยที่มันหงายเกินไปเนี่ยครับจะทำให้เราเนี่ยติดสวะกลับมาเยอะส่วนตัวเบ็ดที่มันลึกเกินไปก็จะทำให้เราเนี่ยวัดปลาได้ยาก เกสรเบ็ดที่งงลงจะทำให้เราวัดแล้วติดง่ายขึ้นครับผม นอกจากจะเป็นการเกี่ยวเหยื่อแบบธรรมดาแล้วนะครับเรายังสามารถดัดแปลงกาแลนเนี่ยไปใช้กับการเกี่ยวเหยื่อแบบอื่นได้อีกนะครับอย่างเช่นการติดใบหลิวการใส่เหยื่อเท็กซัส การเพิ่มทังสเตน nail เข้าไปเพื่อให้น้ำหนักเนี่ยเหยื่อได้มากขึ้นทำให้เราตีได้ง่ายขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย กาแลนคือเหยื่อที่สามารถใช้ได้หลากหลายวิธีมากที่สุดแล้วก็ปลาเนี่ยระแวงน้อยที่สุดอย่างเช่นที่ playground ของเราเนี่ยนะครับ ที่เนี่ยเป็นปลาที่ตกมาจากที่อื่นล้วนๆนะครับเหยื่อผิวน้ำใช้ไม่ได้แน่นอนเหยื่อ vibration ก็ใช้ไม่ได้ครับส่วนมากเราตกเขามาด้วยวิธีการเนี้ยแต่ว่ากาแลนเนี่ยสามารถใช้ซ้ำได้ที่นี่อยู่เรื่อยๆนะครับน่าแปลกมาก ผมเคยอ่านบทวิจัยของนักตกปลาท่านหนึ่งนะครับของต่างประเทศเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าปลาเนี่ยเขาไม่ได้มองเห็นเหยื่อชัดเจนนะครับเขาเห็นเป็นเหมือนภาพที่ไม่ค่อยชัดเหมือนปลาเขาจับการเคลื่อนไหวอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เหยื่อเคลื่อนที่เล็กน้อยมีแรงสั่นสะเทือน เขาจะเข้าจู่โจมทันทีครับยิ่งเป็นเหยื่อที่มีขนาดเล็กนะครับเขายิ่งจู่โจมค่อนข้างที่จะไวแบบไร้ความระแวงซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุที่กาแลนเนี่ยสามารถใช้ได้ดีกับปลาที่ระแวงปลาที่เข็ดเบ็ดอะไรพวกนี้ครับ